คดีแตงโมมีการแจ้งผู้ต้องหาเพิ่มและแจ้งข้อกล่าวหาผู้ต้องหาเพิ่มงานนี้คดีส่อจะพลิกสวัสดีครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตบงกช ก็กรณีสภ.นนทบุรีนะฮะพนักงานสอบสวนมีการขออนุมัติหมายจับเพิ่มในวันนี้นะฮะเป็นการขออนุมัติหมายจับในข้อหากระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย นั่นก็คือมีการขออนุมัติหมายจับแซนนะฮะหรือวิสาพัฒน์ เพิ่มเติมนะฮะ นอกจากนี้ก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาผู้ต้องหาเดิมด้วยนะฮะส่วนไฮโซปอก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาว่าเป็นการให้การเท็จและก็มีการแจ้งเพิ่มว่ามีการทำลายพยานหลักฐานส่วนโรเบิร์ตนะฮะก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มว่ามีการร่วมทำลายพยานหลักฐาน ซึ่งเมื่อพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาแบบนี้รูปคดีมันจึงส่อไปในทางที่จะมีการเปลี่ยนนะฮะรับฟังสามารถมองรูปคดีออกเลยว่าทิศทางของคดีจะไปในแนวไหน นะฮะถ้ามีการแจ้งข้อกล่าวหาแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นสอบพยานหลักฐานกล้องวงจรปิด นะฮะซึ่งเมื่อแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มในแนวนี้มันจะชี้ข้อเท็จจริงว่าการรับฟังพยานของพนักงานสอบสวนมองยังไง แต่เบื้องต้นเรามาดูก่อนนะฮะว่าสามข้อกล่าวหาเนี้ย มันดีหรือไม่ดียังไงนะฮะต่อรูปคดี ซึ่งในข้อหาแรกนะฮะข้อหาแจ้งความเท็จซึ่งจะกำหนดไว้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสามเจ็ดนั่นก็คือผู้ใดแจ้งความอันเป็นเท็จต่อพนักงานสอบสวนซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหายนะครับต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนั่นคือการแจ้งความเท็จต่อพนักงานสอบสวน ส่วนข้อหาทำลายพยานหลักฐานนะครับกำหนดไว้ในมาตราหนึ่งแปดสี่ นะครับผู้ใดเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้อื่นไม่ให้ต้องรับโทษหรือได้รับโทษน้อยลงนะฮะมีการทำลายซ่อนเร้นหรือเอาไปเสียทำให้สูญหายซึ่งพยานหลักฐานนะครับซึ่ง ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ส่วนข้อหาเดิมนะฮะที่แซนโดนแจ้งและออกหมายจับวันนี้ก็เป็นข้อหาคล้ายกับโรเบิร์ตและไฮโซปอ นั่นก็คือข้อหาตามมาตราสองเก้าหนึ่ง กระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนั่น นั่นคือมีโทษจำคุกไม่เกินสิบปีปรับไม่เกิน สองแสน บาท สามข้อหานี้ฮะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมแสดงข้อเท็จจริงที่พนักงานสอบสวนรับฟังเนี่ยมองไปในทิศทางที่ กรณีมีการดื่มเหล้าแน่นอนเพราะว่า ทางตำรวจได้ออกมาเปิดเผยนะฮะว่าเหตุที่มีการแจ้งข้อหาว่ามีการแจ้งความเท็จต่อพนักงานสอบสวน นั่นก็คือไฮโซปอมีการบอกว่าดื่มเหล้าสามขวด นะฮะซึ่งพยานหลักฐานก็จะชี้ว่าพนักงานสอบสวนเชื่อว่านะฮะน่าจะมีการดื่มเหล้ามากกว่านี้ นะฮะที่ผู้กำกับออกมาแถลงนะครับท่านก็มายืนยันนะครับว่าเหตุที่มีการแจ้งคือ ผู้กำกับพันตำรวจเอกจาตุรนต์อนุรักษ์บัณฑิต ท่านบอกว่าเหตุที่มีการแจ้งข้อหานี้นะฮะข้อหาแจ้งความเท็จนั่นก็คือว่า มีการให้ปากคำว่าดื่มเหล้าเพียงสามขวด นะแต่พยานหลักฐานนะฮะชี้ว่ามีการดื่มมากกว่าสามขวด จึงมีการแจ้งข้อกล่าวหา ไฮโซปอเพิ่มขึ้น นะ แสดงว่าข้อเท็จจริงจะรับฟังไปในแนวนี้ส่วนในประเด็นที่สองว่าแตงโมนะฮะไปฉี่ท้ายเรือ ตรงนี้นะฮะก็แสดงว่าถ้ามีการแจ้งข้อกล่าวหาแซนเพิ่มแบบนี้แสดงว่าข้อเท็จจริงรับฟังเชื่อว่าแตงโมมีการไปฉี่ท้ายเรือจริง นะฮะซึ่งแซนนั่งอยู่บริเวณนั้นจึงไม่ทำการช่วยเหลือแตงโมหรืออ่าไม่อ่าพยายามช่วยหรือกระทำด้วยประการใดๆให้จับขาอย่างเงี้ยแล้วทำให้พลัดตกนะฮะจึงรับฟังว่าเป็นการกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้แตงโมตกเรือถึงแก่ความตาย นะซึ่งมันก็ขัดกับตัวกล้องวงจรปิดที่สามารถจับภาพได้ที่กฟผ.นะฮะที่กล้องเอกชนจับได้ ซึ่งเรือมีการวิ่งผ่านไปช่วงเวลา ยี่สิบสองจุดสามสอง นาฬิกา ซึ่งเชื่อว่าเป็นช่วงที่แตงโมพลัดตกเรือ แต่ในตอนนั้นปรากฏว่าไม่มีคนนั่งท้ายเรือนะฮะเรือวิ่งผ่านไปและมีการโค้งกลับมาตามหาเหมือนมีคนตกน้ำ นั่นแสดงว่าพยานหลักฐานตรงนี้ชี้ไม่ได้เลยนะฮะว่าไม่มีคนนั่งท้ายเรือแต่ตำรวจรับฟังว่าหน้าแตงโมน่าจะไปอยู่ท้ายเรือจริงและแซนให้จับขาจนเป็นเหตุให้พลัดตกลงไปในน้ำนะฮะจึงมีการแจ้งข้อหาแซนในข้อหานี้ นะครับ ในส่วนของแซนนะฮะตรงนี้ก็คงต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าในพฤติการการให้จับขาตรงเนี้ยมันกระทำโดยประมาทแบบไหนนะจึงมีการพัดเผลอให้แตงโมตกน้ำนะ และในส่วนของ ไฮโซปอและก็โรเบิร์ตนะฮะเมื่อรับฟังอย่างนี้ แสดงว่าก็เข้าล็อกเลยนะฮะเหมือนกับว่าเขาเตรียมหลักฐานมาแต่แรกแล้วว่าในตัวโรเบิร์ตและไฮโซปอมีการขับเรือมาตามปกติดังเวนโยชนพึงปฏิบัติขับมันเรือทั่วไป แต่แตงโมมีการแอบปีนนะฮะแอบปีนไปปัสสาวะนะแสดงว่าอาจจะเกิดจากความประมาทของแตงโมเองซึ่งมีแซนยืนยันว่าตอนนั้นแอบปีนไปโดยที่โรเบิร์ตและไฮโซปอไม่เห็นเหตุการณ์ นั่นคือรูปคดีจะออกมาเหมือนในแนวว่า โรเบิร์ตและไฮโซปออาจจะไม่ได้ประมาทแต่ความประมาทอาจจะเกิดจากการที่แตงโมปีนไปท้ายเรือแล้วพลัดตกลงไปเอง นะจะฟังว่ารูปคดีตรงนี้แซนอยู่ที่นั่งลำบาก ตรงนี้ก็เท่ากับกลับเป็นว่าโรเบิร์ตและไฮโซปอมีโอกาสมากขึ้น นั่นคือเพราะคุณปีนไปเองนะแซนก็บอกว่าเห็นด้วยตา นะมีการปีนไปท้ายเรือแล้วก็พัดตกขณะยืนเข้าไปส่วนแซนก็ต้องมายืนยันว่าในตอนที่นั่งอยู่ท้ายเรือ ตนเองได้ประมาทไหม เพราะว่าหลังจากคลื่นซัดเรือก็กระเด็นกระดอนนะจะตกน้ำทั้งคู่แตงโมยืนขึ้นก็จึงพัดตกตัวเองก็จะดึงตกลงไปด้วยนะฮะจึงมีการเอาตัวรอดตรงนี้มันก็จะมองว่าเป็นเหตุประมาทไหมล่ะก็ในเมื่อตัวเขาก็จะตกน้ำเองซึ่งตรงนี้แซนก็ต้องไปสู้เองนะครับว่าเขาไม่ได้ชักชวน นะแต่แตงโมชวนเขาเออออกไปจุดจุดนั้นโดยที่ว่าเขาไม่ได้รู้เห็นเป็นใจนะฮะแตงโมปีนไปโดยที่เขาพยายามห้ามนะตรงนี้ก็ต้องไปสู้กันอีกทีหนึ่งนะว่าจะโดนข้อหาประมาทจริงหรือไม่ แต่ในส่วนของการแจ้งความเท็จนะฮะโดยปกติการแจ้งความเท็จจะเกิดขึ้นในกรณีว่าพยานที่รู้เห็นเหตุการณ์แต่ไปให้การเพื่อช่วยเหลือผู้ต้องหารายอื่น แต่ในเคสนี้แปลก นะฮะคือตามที่ผู้กำกับบอกบอกว่ามีการให้การเท็จว่า ดื่มเหล้านะฮะสามขวดแต่ความจริงดื่มมากกว่านั้น ก็ต้องไปดูว่ามากกว่านั้นมาจากเด็กที่เห็นเหตุการณ์ที่เรือหรือว่าในกรณีงมเหล้าขึ้นมาแล้วเจอไวน์หลายขวดตรงนั้น นะตรงนี้สามารถยืนยันได้ไหมว่าเป็นการดื่มมากกว่าสามขวด แต่โดยปกติข้อหานี้นะฮะกรณีว่าไปแจ้งกับโรเบิร์ต เอ่อโทษนะฮะไปแจ้งกับไฮโซปอ ผมมองดูว่ามันไม่น่าจะเป็นความผิดไม่น่าจะแจ้งได้ เพราะตรงนี้จำเลยนะฮะหรือผู้ต้องหาในคดีเนี่ยสามารถที่จะให้การยังไงก็ได้นะฮะให้การรับหรือปฏิเสธหรือให้การแบบไหนก็ช่างจะไม่ถือว่ามีความผิดฐานแจ้งความเท็จเพราะตรงนี้มีฎีกายืนยันนะฮะเป็นฎีกาที่ หนึ่งศูนย์เก้าสามทับสองห้าสองสอง นะฮะซึ่งฎีกาบอกว่าตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งสามสี่ ผู้ต้องหามีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การหรือให้การแบบไหนก็ได้จะไม่ถือว่ามีความผิดฐานให้การเท็จต่อเจ้าพนักงาน นะฮะมีฎีกายืนยัน ดังนั้นการที่พนักงานสอบสวนของสภ.นนทบุรีให้การแจ้งข้อหาไปลักษณะนี้ ผมมองดูว่ามันแปลกๆนะฮะคือแจ้งแจ้งได้กฎหมายไทยเป็นระบบกล่าวหานะครับคุณแจ้งได้แต่เขาก็สามารถต่อสู้ได้เหมือนกัน ตรงนี้ก็คงต้องมารอดูนะฮะว่าข้อกล่าวหานี้ที่แจ้งเพิ่มต่อ ไฮโซปอ นะฮะไฮโซปอจะสู้ได้ไหมแจ้งมาแต่ก็มีโอกาสสู้นะ ส่วนในข้อหาที่ช่วยกันทำลายพยานหลักฐานตรงนี้นะครับก็ต้องมาดูนะว่าวันนั้นคุณพิสูจน์ได้จริงเหรอว่าเขามีการดื่มไวน์มากกว่าสามขวด นะฮะ ตรงนี้ จะมามองดูว่าไปทำลายโดยมีการโยนขวดไวน์ลงไปนะครับแล้วก็งมไวน์ขึ้นมายืนยันกล้องวงจรปิดจับได้จริงไหมนะฮะและพยานเด็กที่ตกปลาตรงนั้นยืนยันไหมว่าขวดไวน์ตรงนี้ตกจากเรือ นะครับถ้ากรณีว่าไม่มีลายนิ้วมือไม่มีกล้องที่จับเห็นตอนโยนตรงเนี้ยก็ต้องมาดูกันนะครับว่าจะสามารถนำสืบลงโทษได้หรือไม่ คดีที่มีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มในวันนี้นะฮะผมมองดูทิศทางคดีเนี่ย มันส่อไปในแนวที่ทางต่อสู้ของผู้ต้องหาจะมากขึ้นแสดงว่าที่รับฟังพยานมาทั้งหมดนะฮะเป็นในแนวว่าแตงโมปีนไปฉี่ท้ายเรือแล้วพลัดตก นะครับตรงนี้เราต้องมารอลุ้นกันอีกทีนึงแต่ที่แน่ๆถูกผิดต้องให้ศาลท่านตัดสินครับไม่ใช่ตัดสินด้วยการแจ้งข้อกล่าวหาของพนักงานสอบสวนแต่มีเคล็ดสาระความรู้ดีๆทนายอานนท์ก็จะมาเติมเต็มให้แน่นอนวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ